อันนี้ก็แมนแผ่นภาคไฟของทอรทัศน์เป็นททัถัดซัมซุง32นิ้วลูกค้า,ามาเพื่อนกับมางแต่แผ่นมาททัถัดหน่วยมันบวกลมาเพื่อนว่าไฟบวกเขา้าก็เลยม้างแผ่นภาคไฟมาให้ซ่อมค่อยก็จับมิเตอร์มาเสียมาวัดเบิ่ง วัดเบรงว่ามันทีบนใดกปสิวัดอยูสองยานเป็นหลักก็คือย่านไฟเข้าแล้วก็ย่านไฟออกหลังจากอาจารย์เขคม,มิเตอร์เียมห้อยแล้วกามาวัดเบิงบนคาปาซิตเตอร์ไฟสามร้อยตอนนี้มันย่านไฟเข้าจากไฟปักเสียบเข้ามาเป็นไฟสุดแรก วัดเบิงเบื้องต้นมันจะขึ้นข้างมาขึ้นข้างอันนี้แมนยังดีอยู่บทสัตว์ต่อมากะสษมวัดย่านสุดที่สองเป็นสุดไฟออกสุดที่สองยันไฟไปเลี้ยงบอด ชมิตเตอร์ตีขึ้นจำเลยสลับข้างตีขึ้นจำเลยอันนี้มันเดโอดไดโอตสองตัวนี้ต่อขนานกันปกติมันจะขึ้นข้างม่ขึ้นข้างแต่ว่าขึ้นสองเท่าน,นี้นี้มันเดโอดคือสีสอดแล้ว แต่ว่ามันจะบยสอ์ทั้งสองตัวมันจะสอดตัวใดตัวหนึ่งคอยการลอยขามันออกตัวหนึ่งก่อนแล้วก็สีวัดเบิ้งใหม่ลอยขามันขึ้นแล้วก็สีวัดเบิง ทางนึงสารบเบื้องขึ้นทั้งสองข้างกรไเว่าสดเดโอตัวนี้สดแล้วกระทอดออกมาข้างนอกนั่งเดียวตัวหนึ่งในวงจรก็จะมมิเตอร์มาวาดเบิงบวกขึ้นเข็มก็ดีขึ้นน้อยเดียว เข็มกดิขึ้นน้อยเดียวแล้วก็มิดเลยวันนี้สลับข่างขึ้นข้างหนึ่งบ่ขึ้นข้างหนึ่ง,าง,งกาวัดไดโอดไดโอตตัวนี้มันเดโอดไฟไปเลี้ยงหลักไปเลี้ยงเมนบอร์ดกระที่ว่าไดโอดตัวนี้สัตว์บเบึ้งเบอร์มัน เบอร์มัลเมนเอสบีห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าก็แปลว่าห้าแอมป์หนึ่งห้าศูนย์ทั้งไทยก็แปลว่าร้อยห้าสิบโวลต์ไฟแห่งดันมันมันนี้กระสีมาวัดเบิงไฟอีกสุดหนึ่งเป็นไฟไปเลี้ยงดอกแบกไล่วัดไดโอดก็บุ้ยเห็นสัตว์เบิงตัวนี้ มันมีสองตัวต่อเรียนกันมาขอบบสอดขึ้นกันอันนี้มันตัวใหม่ที่ว่าค่อยเกี่ยมมาสิมใส่เป็นอะไรเป็นเดโอดอะไรตัวใหม่ก็เป็นเบอร์เดียวกันเบอร์เดียวกันค่าเท่ากันอันนี้เป็นตัวเก่ากระสิมะวัดเบิงวัดเบิงมาตัวใหม่มันเป็นเนแล้วใด มเเตอร์มันจะตีขึ้นค่างหนึ่งแล้วค่างหนึ่งมันจะบุกข,ขึ้นค้างนี้บุกข,ขึ้นคอยกระสีไส่เข้าไปเลยแต่ว่ากระสีจอดตะกวัวก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี่ดึงออกเลยบริดูดมันเลยมีตะกวัวตันกระแปงโฮมันก่อน เพลงโฮแล้วแล้วก็เอาตัวไม่มาใส่ใส่กระเบื้องขวมันให้มันถือขวาก่ามันก็มีมากอยู่ใส่ไปแล้วก็จอดขาจอดขามันติดในหน่อยก่อนแล้วจังเติมตะกัว,กวน้ำหลัง ก็ตกกววามาเติมใส่ตอนนี้กระจอดแน่นหนาีย้ห้อยแล้วก็สิมะหวัดเบ่งหวัดเบ่งก่อนหน้านี้มันขึ้นสอง้างบันนี้ขึ้นข้างเดียว ขึ้นค้างหนึ่งมาขึ้นค้างหนึ่งละแล้วก็เสียน้ำไม้กำน้ำไมยด้วยทินเนอร์อน้ำไม้มันสะอาดเยี่ยมห้อยบนเอวบวชบวงอามกระแปง้งจากนั้นก็กวาดเช็คด้วยสายตา บอนนี้มันบอนเก่ามันบอนจุดเก่าบอนจีเทกไฟซเซลสซยคลลบของมิเตอร์มาจ้ำอยู่ที่คนรวดบอนนี้กะสีเสียบปลักลองเบึงเอาไฟออกบ่ตอนนี้ก็เสียบปลักไปแล้วแล้วก็ตั้งย่านมิเตอร์ใส ใส่สองไซาวใส่สีดำกระจับบอลลวดที่แบบเป็นกาวให้มีกระวัดไฟล้อยก่อนไฟลอยมันไฟไปเลี้ยงดอกแบกไร่กับไฟล้อยกับมีมามีมาปกติวันนี้วัดไฟไปเลี้ยงหลักเลี้ยงเมนบอร์ดมันจะมีอยู่ประมาณ1ิ๊บสองบนกับบิดมิเตอร์มาย่านทำต่ำ มัดเบร์ก็ได้12โวลต์ถือว่าเฮ็ดเวียกแล้วก็ถือว่าเมนบดตัวนี้มีไฟออกแล้วสามารถใช้งานได้แล้ว